คะคุณพ่อสอบตหินเทาและคุณย่าสมรหินเทานะคะ ซึ่งเป็นพ่อให้พ่อผู้กำเนิดของไอ้เจ้าบ่าวของเจ้าแบงค์นะคะอ่ะคุณปูเป็นปูเขาแล้วเด้อบัดนี้ผูกแขนเอาลูกสะใภ้จำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
เก้าลง
อ๋อหมื่นเก้าแต่
หนึ่งหมื่นกับเก้าบาท
หนึ่งหมื่นกับเก้าบาท
ว่ามันเก้าพันไหม
อ่าว่ามันหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้า
เอามายืม
เซ็นไว้ว่าสั้นว่า
เอามายืมก่อนเจ๊เหรอ
เออเซ็นไว้ เอาให้ข่อยก้อนแน่บ่เนี่ย
พอผู้ใหญ่
เอาของไง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เอาน้ำฝนเอา เอาข่อยบ่ออกก็ได้
เอาเว่าเว่าเลยครับเว่าเลย
เจ้านั่นล่ะเจ้านั่นล่ะ เอาไปหาเงิน
เว่าไปน้ำ เว่าเองชงเองไปเลยครับ
เอาไปหาเงินกันนะ
คุณตาสิลูก
เอาไปนั่งต่อที่เขาสิ
เอา
หนึ่งหมื่น
ฮะ
เทาคนที่เลี้ยงพี่แบงค์มาตลอดนะคะ
อ่ะค่ะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
โอ้ยหนึ่งหมื่นกับแม่กับหมุนเหมือนแล้วเอาห้าพัน
บ่ทันได้ฮอดอยู่เอาใส่มันครบครับ เอาใส่มันครบจงออกมาจงออกมา
เงินโบนัสแม่กับหมุนงานจะแบ่งหมดแล้วเซ็นไว้เซ็นไว้อ่า บ่แมนสิทาฮับเอาหลานน้อยแหม่อีกห้าพันบาท
อันนี้มันต้องเฝ้ามีมันไม่ได้หาพัน
ฮะ
มันต้องเฝ้ามี
เออ มันต้องเฝ้าหมีได้ดิวถ้าสั่นบ่ได้เงินนะแม่ได้ห้าพันเนี่ยเอามันหุ้มแขนบ่ล่ะลูก มันบ่หุ้มแขน
เร่งเข้าเร่งเข้า
เอาฮักกัน ฮักกันแท้ อ่าเอามาเวลาคนชมด้วยแม่
หนูก็
เอาบอกต่อเตะผู้ใหญ่บ้านเซ็งอยู่ผู้ใหญ่บ้านละ
ขอหน่อยแม่
อ่าลำดับต่อไปนะคะ คุณย่า มึงซื้ออย่างน้อย มึงเปลี่ยนซื้อไหม
มึงซื้อ
จากแล้วก็เห็นมันเข้าไปผูกเนาะอ่าคุณย่าทวดเจียงลม เสนามนตรี เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาท อีนี่มึงผูกหลายปันไดเนี่ย
ก็พูดน้ำกันเลยจะเป็นไร
เอาบ่ละ
เลย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ก็เป็นคุณย่าประเพียรประดากร เอาลูกสะพเอาลูกสะใภ้เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาท
ให้ผู้อาวุโสแซงก่อน
ท่านสว
มาแนะนำป้าหน่อย
ท่านสวค่ะ
จ้า
เถ่าก็เจอเถ่าก็กระย้ำเถ่าจะละ แม่อย่าลืมป้าหน่อยเด้อแม่
ต่อไปก็จะเป็นงานงาเพี้ยนล่ะ
เออคักเนาะ
ลำดับต่อไปนะคะ
คุณคุณแม่ครับ เราเราเราของชำร่วยเราของ
ผูกแขนลูกสะใภ้อ่า คุณย่าสมบูรณ์พรหมพาน
มีละติญาเพี้ยนน่ะนะ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะห้าร้อยบาทค่ะ
ย่าดีบเด้ นางอยู่
งานดีแล้วสิปิดท้ายรายการ
อ๋อ exclusive
วิดีโอติดรูปไทย ฮอดประเทศนอกคนได้นี่
ผู้ได้ปวดสุดท้ายต้องหนักๆนะครับผู้ได้เป็นงานหนัก
ฝรั่งฝรั่งขาวฝรั่งดำก็เห็นอยู่นี่มานี่
อ้าวผู้ใด
ถ้าประเทศนอกเขาก็ประเทศนอกก็พูดจากเขาดอก
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ คุณย่าดวงเดือนสีแพง ผูกแขนเอาลูกสะใภ้เป็นจำนวนเงิน
หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทค่ะ
เลขสองเลขสอง โอ้ย มาเสียงหัก
แขนเจ้าสาว
เงินกับ
ซื้อแถวรวมครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ คุณย่า
อ๋อฝากให้พี่ก็ได้เด้อกระเป๋า
คุณย่าครูนัทนันอุดม ผูกแขนเอาลูกสะใภ้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทค่ะ แล้วผูกไว้ได้นี่ลูกสาวแล้วสองคนมาให้ในแตงเด้อจำไว้เด้อหลานสาวอีกสองอีน้องรับขวัญกับอีดีจ้า กับน้องดีจ้าอีกเป็นสี่นะแบงค์ขาดทุนแย่เลย
ไม่เอาอีกก็ได้ดอก
โอ้ยผู้ให้ของชำร่วยกันหนางอลองงอกยงสิเด้ให้อ่า
มาถือกล้องให้ได้มาเนี่ย
อ่า คุณย่า.